เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 10,460 บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ เงินกรณีชราภาพนะครับ เริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคม ไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ ก็ 66 ลบ 42 24 ปี เงินบำนาญชราภาพนะครับ จะได้รับก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือนนะครับ ซึ่งจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ20%ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบ ก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า 180 เดือน ให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีก1.5% ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือน ยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่ 1 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 35 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 10,460 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 35 ปีลบ 15 เท่ากับ 20 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 30% ที่จะได้เพิ่มเป็น 50% 50% ของ 10,460 บาทนะครับ เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 5,230 บาทนั่นเอง ตัวอย่างที่ 2 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 30 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 10,460 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 30 ปีลบ 15 เท่ากับ 15 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 22.5% ที่จะได้เพิ่มนะครับ เป็น 42.5% 42.5% ของ 10,460 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 4,446 บาทนะครับ ตัวอย่างที่ 3 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 25 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 10,460 บาทนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 25 ปีลบ 15 เท่ากับ 10 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 15% ที่จะได้เพิ่มนะครับ เป็น 35% 35% ของ 10,460 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 3,661 บาทนั่นเอง ตัวอย่างที่ 4 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 20 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 10,460 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 20 ปีลบ 15 เท่ากับ 5 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 7.5% ที่จะได้เพิ่มนะครับ เป็น 27.5% 27.5% ของ 10,460 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 2,877 บาทนั่นเอง ตัวอย่างที่ 5 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 15 ปีเป๊ะเลยนะครับจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 10,460 บาท 15 ปีเป๊ะก็ใช้ 20% คูณได้เลย 20% ของ 10,460 บาทเท่ากับ 2,092 บาทนะครับได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนไปจนตลอดชีวิตเลยนะครับเงินบำนาญเราจะได้รับนะครับก็ต่อเมื่อ เรา สมทบเงิน ครบ180 เดือนหรือมากกว่า180 เดือนนะครับแล้วก็สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนก็คือไม่อยู่ในประกันสังคมและลาออกจากงานนะครับไม่อยู่ในมาตรา 33 หรือมาตรา 39 นะครับทั้ง2มาตรานี้ไม่อยู่ทั้งสิ้นแล้วก็ คุณต้อง อายุ 55 ปีนะครับบริบูรณ์ขึ้นไปนะคุณก็จะได้ รับนะครับบำนาญก็ไปขอยื่นรับบำนาญได้เลยนะครับเรามาดูตารางในนี้กันบ้างนะครับในกรณีจำนวนปีอื่นๆที่เราไม่ได้พูดถึงในสไลด์ก่อนหน้านี้อย่างเช่นส่งเงินสมทบประกันสังคมมา34 ปีได้รับเงินบำนาญ 5,073 บาทส่ง33 ปีได้รับ 4,916 บาทส่ง32 ปีได้รับ 4,759 บาทส่ง31 ปีได้รับ 4,602 บาท ส่ง29 ปีได้รับ 4,289 บาทส่ง28 ปีได้รับ 4,132 บาทส่ง27 ปีได้รับ 3,975 บาทส่ง26 ปีได้รับ 3,818 บาท ส่ง24 ปีได้รับ 3,504 บาท ส่ง23 ปีได้รับ 3,347 บาท ส่ง22 ปีได้รับ 3,190 บาท ส่ง21 ปีได้รับ 3,033 บาทส่ง20 ปีได้รับ 2,877 บาท ส่ง29 ปีได้รับ 2,720 บาทโดยประมาณนี้นะครับก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตรา 33 ส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่านแอดไลน์ SSO ไทยสแกน QR Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่น ๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา 33 39 40 วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้ว เงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ